รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พยสวัสดีครับผมหอยพิศักด์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่150 16เดือนกว่าจีนจะรู้ว่าอายุทยาล่มเสียแล้ว คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยพิศักออฟฟิเชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยพิศักแฟนเ c e รายการรุ่นเก่าลอกเกรดเวอร์ชันพอดแคสต์และรุ่นเก่าลอกเกรดเวอร์ชันทิกตอกชื่อช่องหอยพิศักออฟฟิเชียลฝากติดตามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปหัวข้อแรกจีนให้อายุทยาดักจับพระเจ้ามังระต้องบอกก่อนว่า EP นี้เป็นประเด็นสั้น แต่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเพราะว่าทำให้เราได้เห็นความสําคัญของข่าวสารโดยเฉพาะในช่วงระหว่างการศึกแล้วก็เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างบ้านเมืองรอบๆข้างแถบๆนี้ด้วยนะครับชิงสือลูกบันทึกลงวันที่12กร,รกฎาคมคริสศักราช1767พุทธศักราช2310ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่กองทัพอังวะไปแล้วประมาณสัก3เดือน แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าในสมัยนั้นมันยังไม่มีไลน์กรุ๊ปอะคุณผู้ชมยังไม่มี X คือ Twitter ยังไม่มี TikTok ยังไม่มีทีวีวิทยุสมาร์ทโฟนไม่มีอะไรทั้งสิน้นผู้คนปู่ย่าตายายของเรายังต้องสื่อสารกันด้วยม้าเร็วบ้างสอบถามข่าวจากสำเพาที่เข้ามาเทียบท่าบ้างจากจดหมายที่เขียนแล้วก็ส่งฝากเรือไปบ้างนะครับดังนั้นราชสำนักจีน ตอนนั้นก็เป็นสมัยของเฉียนหลงฮ่องเต้ก็เลวู้เพียงแค่ข่าวล่าสุดที่เพิ่งจะมาถึงเมืองจีนเมื่อหลายเดือนก่อนเขารู้แค่ว่ากองทัพของเหมียนเตี้ยนคือพมา่าอังวะเนี่ยกำลังทำสงครามกับกรุงศรีอยุธยาอยู่รู้แค่นั้นแต่ยังไม่รู้ว่าณนะชั่วโมงนั้นกรุงแตกไปแล้วนะครับและเราคงต้องย้อนไปทบทวนความจำกันอีกครั้งนึงก่อนว่าในขณะที่มือข้างหนึ่งของกองทัพอังวะพระเจ้ามังระเนี่ย กำลังยกทัพใหญ่มาล้อมตีกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นมืออีกข้างหนึ่งของกองทัพอังวะก็กำลังทำศึกกับจีนไปควบคู่กันนะครับทีนี้ย้อนกลับมาในชิงสือลู่ในตอนดังกล่าวว่าเฉียนหลงฮ่องเต้ทรงมีหมายรับสั่งถึงบรรดาจุนจีร้าเฉินนะครับว่าขณะนี้ทางมณฑลยูนานเนี่ยกำลังเตรียมการดับความซ่าของเหมียนเตี้ยนทรชนก็คือหมายถึงกองทัพอังวะอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ได้กําหนดมาแล้วว่าจะเริ่มดําเนินการดับซ่าเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวที่กําลังจะมาถึงแล้วก็จะกําจัดหัวหน้าทารชนซึ่งก็น่าจะหมายถึงออพระเจ้ามังระเนี่ยให้สิ้นซากนะครับนอกจากนี้เฉลิมฮ่องเต้ยังทรงมองไกลเป็นสเต็ปๆเ,เลยนะครับถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นตามลําดับว่า สเตปแรกพอกองทัพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เนี่ยเคลื่อนพลเข้ากำราบดับความซ่าของเหมียนเตี้ยนทรชนแล้วทัพของเหมียนเตี้ยน คงจะแตกพ่ายบรรดาทหารคงจะหมดทางสู้หนีตายกระจัดกระจายไปตามทิศทางต่างๆนะครับพระองค์ก็ทรงคาดการสเต็ปต่อไปว่าทหารเหมยนเตี้ยนที่แตกทับหนีเนี่ยอาจจะเข้าไปในดินแดนของสยามหรือว่ากรุงศรีอยุธยาเพราะว่าพรมแดนติดกันนะครับเชลงฮ่องเต้จึงมีพระราชบัญชาถึงหลี่ซื่อเหยาเป็นข้าหลวงใหญ่มณฑลกวางตุง้งเพื่อให้ส่งสุภาษาไปยังสยามคือกรุงศรีอยุธยาโดยมีเนื้อความ ตามสํานวนแปลของท่านอาจารย์ประพฤติสุกลรัตนเมธีในชิงสือลูกดังนี้ประเทศนั้นได้รับตราตั้งมาช้านานถือว่ามีความจริงใจและนอบนอบตลอดมาอีกทั้งยังทำสงครามกับหัวหน้าเมียนเตี้ยนทรชนติดต่อกันหลายปีเป็นคู่อริแก่กันบัดนี้พระเจ้ากรุงต้าชิ่งผู้ใหญ่โปรดให้ระดมทัพใหญ่เหล่าทหารเข้มแข็งเกรียงไกร หาจำเป็นต้องให้ประเทศนั้นทำศึกสนับสนุนแต่อย่างใดไม่แต่เกรงว่าเมื่อถูกถล่มจนรังแตกแล้วหัวหน้ามเมียนเตี้ยนอาศัยสัมภาออกทางทะเลไปแดนไกลหรือเข้าไปหลบซ่อนในเขตประเทศสยามดังนั้นประเทศนั้นจะต้องคอยสืบข่าวครา,าวอย่างเต็มที่ติดตามจับกลุ่มให้เต็มกำลังเพื่อแสดงความนอบน้อมต่อราชสำนักจีนขณะเดียวกันจะได้กำจัดพวกโจรต่างแดนไปด้วย นับว่ายิงธนูนัดเดียวได้นกสองตัวอันหนึ่งถ้าหากประเทศนั้นจับกลุ่มตัวได้แล้วให้ส่งมอบโดยไม่ชักช้าพระเจ้ากรุงต้าชิ่งผู้ใหญ่สงกอบด้วยพระเมตตาการุณาก็จักพระราชทานรางวัลให้อย่างงามอันเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้ซื่อสัตย์และจริงใจแต่ถ้าหากซุกซ่อนหรือชักช้า ทำให้หัวหน้าดังกล่าวหลบหนีไปอยู่ที่เกาะอ,อื่นย่อมถือว่าประเทศนั้นไม่ควรได้รับความกรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากรุงต้าชิ่งผู้ใหญ่เท่ากับหาเรื่องให้ถูกตำหนิประเทศนั้นจะต้องถูกติดตามเอาผิดและจะต้องเสียใจภายหลัง นั่นคือข้อความในสุภาษานนะครับจากชิงสือลู่ที่เฉียนหลงฮ่องเต้ทรงมีพระราชบัญชาให้ส่งไปยังกรุงสยามหรือว่ากรุงศรีอยุธยาพร้อมทั้งทรงคำนวณล่วงหน้าเสร็จสับเป็นสเต็ปๆอย่างที่บอกว่าให้ส่งไปถึงสยามเนี่ย ภายในเดือน11ของปีนั้นเพราะว่าทรงคาดการไว้หมดแล้วว่ากองทัพเหมียนเตี้ยนน่าจะโดนกองทัพต้าชิงตีแตกในตอนนั้นพอดีนะครับย้ำอีกครั้งข้อแรกคือทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เฉยหลงฮ่องเต้ทรงคาดการล้วน ซึ่งทรงมั่นพระไทยอย่างยิ่งว่าด้วยความยิ่งใหญ่ของกองทัพของต้าชิงเนี่ยพวกเมียนเตี้ยนทรชนคือกองทัพพม่าอังวะจะต้องแตกพ่ายและหนีตายโอลมานภายในเดือน11พุทธศักราช2อ1 0อย่างแน่นอนอีกข้อหนึ่งคือณนะตอนนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระองค์ยังไม่ทรงทราบว่าขณะที่มีพระบรมราชโองคการมานั้นสยามได้ถูกเมียนเตี้ยนตีแตกไปแล้วเมียนเตี้ยนกวาดต้อนผู้คนพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์กลับไปอังวะตั้งแต่หลัง7เม เมษาสองไปแล้วนะครับและคุณผู้ชมครับเมื่อเวลาผ่านไปเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าการคาดการณ์ของเฉียนหลงฮ่องเต้ผิดทั้งหมดนะครับเรื่องนี้ท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรซึ่งเป็นบรรณาธิการเล่มนี้ท่านได้เติมความรู้ให้กับพวกเราไว้ในหน้า2 8 4ร้อถึงสองในหมิงสื่อลูกชิงสื่อลูกเล่มน,นี้ว่าสงครามจีนพามา่าชินโนเบอร์มาวอเนี่ย เกิดขึ้นระหว่างคริสต์ศักราช1765ถึง1769หรือประมาณพุทธศักราช2308ถึง2312มันมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งบริเวณพรมแดนจีนพม่าในตอนนั้นนะครับเฉลิงฮ่องเต้ได้ทรงส่งทหาร7 หมื่นนายเลยนะครับกับแม่ทัพอีก4เข้าทำสงครามเพื่อหวังจะบทขยี้พม่าอังวะให้สิ้นซากอันนี้ถูกขนานนามว่าเป็น1ใน10สมรภูมิที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์เฉียนหลงฮ่องเต้เลยแต่ในครั้งนี้กลับกลายเป็นสงครามชายแดนที่กองทัพของราชวงศ์ชิงต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างยับ เยินที่สุดคุณผู้ชมในขณะที่ราชวงศ์ของบองได้ใช้ชนะอย่างงดงามสุดๆเช่นกันนะครับและย้ําอีกครั้งสุภาพอักษรที่เฉลิงห้องเต้ทรงมีรับสั่งให้เขียนนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแม้กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่อังวะไป3เดือนแล้วแต่ราชสำนักชิงยังไม่ได้ทราบข่าวเลยนะครับหัวข้อต่อไปคุณนางจีนเดินทางถึงพุทธไทยมาศจากนั้น ชิงสือลูกก็บันทึกลงวันที่22กันยายนคิตรศักรา1767พุทธศักราช2310ว่าหลีซื่อเหยาข้าหลวงใหญ่มณฑลกวางตุ้งเนี่ยส่งรายงานมาถวายราชสำนักชิงว่าขณะนี้ตัวเขาตัวเขาเองเลยนะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล7,300ลี้จนมาถึงเหอเซียนเจิน้นเหอเซียนเจิ้นคือพุทธไทมาศหรือว่าหาเตียนเป็นเขตของเวียดนามปัจจุบันนะครับ จากนั้นก็เดินทางต่ออีก1,400ลีเ้เศษจนมาถึงจ้านเจอเวนจ้านเจอเวนคือจันทบูนจันทบุรีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเมืองนี้อยู่ในเขตปกครองของสยามและจากจ้านเจอเวน จันทบูนจันทบุรีเนี่ยจะต้องเดินทางอีก1,600ลีเ้เศษนะครับจะไปถึงเมืองหลวงของสยามคือกรุงศรีอยุธยาเมื่อคำนวณจากปัจจัยแวดล้อมผือเหลือผือขาดของการเดินทางทั้งหลายแล้วเนี่ยคาดว่าจะเดินทางถึงที่นั่นราวเดือน11พอดีซึ่งก็ยังถือว่าอยู่ในระยะที่โอเคถ้าหากหัวหน้าเมีี่เตี้ยนทรชนหมายถึงพระเจ้ามังระจะแตกหนีเข้ามาในเขตปกครองของสยามแล้วก็จะลงเรือไปที่อื่นต่อในตามที่เฉลิมฮ่องเต้ทรงคาดการล่วงหน้าไว้แต่ว่าคาดการผิดหมดเลยนะครับในตอน ตอนท้ายหลีซื้อเหยา่อฆ่าหลวงใหญ่มณฑทนกวางตุ้งกราบทูลเฉลิมหลวงฮ่องเต้มาในหนังสือด้วยว่า บัตรนี้เขาได้คัดสุภาษณที่มีเนื้อหาตามรับสั่งเรียบร้อยละแล้วก็จะให้สี่ฉวนในทหารที่ชนานาญการเดินสำเพอเนี่ยให้คอยสืบข่าวหรือไม่ก็อาจจะมอบสุภาษณเนี้ให้กับคนแ่หม้อคนแ่หม้อเจ้าเมืองคนพื้นเมืองผมเข้าใจว่าคนแ่หม้ออาจจะหมายถึงหม้อซื่อหลินหรือว่าหมักเทียนตู้หมักเทียนตือซึ่งเป็นเจ้าเมืองหาเตียนแล้วก็มีเรื่องขัดแย้งอย่างรุนแรงกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีของเรานะครับหรือไม่เขาก็อาจจะมอบสุภาษณให้กับผู้หลานหัวหน้าขุนนางต่างชาติเอาไปมอบกับ พระเจ้ากรุงสยามแล้วก็ให้รอสุภสารตอบกลับมาด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าดูจากรายงานของหลี่ซื่อเหยาข้าหลวงใหญ่มณฑลกวางตุ้งที่ส่งมาถึงราชสำนักชิงเมื่อวันที่22กรกฎาคมค17ศ1767พุทธศักราช2310จะเห็นได้เลยว่าจนถึงขณะนั้นเฉียนหลงฮ่องเต้ก็ยังไม่ทรงทราบข่าวอยู่ดีว่ากรุงศรีอยุธยาได้แตกไปแล้วนะครับหัวข้อต่อไปข่าวกรุงแตกมาถ,รรมกมถึงราชสำนักชิง การเวลาล่วงเลยไปประมาณสัก16เดือนหลังกรุงแตกชิงสือลู่บันทึกลงวันที่13สิงหาคมคริสต์ศักราช1768พุทธศักราช2311ตามสำนวนแปลของอาจารย์ประพฤติสุกลรัตนเมธีดังนี้วันติ่งให้เดือน7ปีที่13แห่งรัชศกเฉียนหลงมีหมายรับสั่งมายังจุนจีต้าเฉินอีกว่าตามที่หลีซื่อหยาารายงาน เมื่อฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้วว่าทราบข่าวว่าประเทศสยามกำลังทำศึกกับพวกฟานพุงลายถูกแม่ทัพในกองฟานพุงลายตีจนกรุงแตกเมื่อปีที่แล้วส่วนพระเจ้ากรุงสยามหลบหนีไปอย่างไรร่องรอยบัดนี้ได้ให้สีชวนนายทหารตำแหน่งโยจีไปสืบหาข้อเท็จจริงแล้วนั้นได้ความว่าอย่างไรจนบัดนี้ยังมิได้รายงานให้ทรงทราบเลย เมื่อไม่นานมานี้ได้ยินว่าเมียนเตี้ยนทรชนได้ผนวกเอาสยามแล้วในหนังสือที่เมียนเตี้ยนทรชนทรงไปถึงแม่ทัพเมื่อวันก่อนได้กล่าวว่าเข้าครองสยามแล้วเช่นกันอันฟานพุงลายนั้นอยู่ในอาณัตของเมียนเตี้ยนทรชนเนื่องจากมีพรมแดงติดต่อกันจึงเข้ายึดครองตามอำเภอใจข้อนี้ยังมิทราบได้และเวลานี้สยามไม่ถูกรุกรานเป็นครั้งคราวหรือถึงกับถูกเมียนเตี้ยนทยอยผนวกแล้วก็ยังไม่แน่ชัด อ้าวเหมือนซึ่งอยู่ทางตะวันออกของกวางตุ้งเป็นที่ค้าขายของชาวต่างประเทศมาแต่การก่อนมีสำเพาสินค้าของประเทศดังกล่าวไปมาเป็นจำนวนมากจึงขอให้แจ้งกระแสรับสั่งหลี่ื่อเหยาให้ใส่ใจสอบถามพ่อค้ากลุ่มนี้ที่ทราบเรื่องดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่แท้จริงในประเทศนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าแผ่นดินของประเทศนั้นอยู่ที่ใดและการเดินทางจากประเทศสยามถึงมเมียนเตี้ยนโดยทางน้ำใช้ระยะทางเท่าใด ทางบกระยะทางเท่าใดใกล้หรือไกลวิบากกันดานราบเรียบเพียงใดอย่างละเอียดทุกประการหากทำได้ให้ถ่ายแผนที่โดยสังเขปจักได้ใช้ปรึกษาหารือกันตอนนี้มิใช่เวลาที่จักเร่งรัดเอาชนะทางทะเลเพราะเป็นแผนการที่เลื่อนลอยนอกจากนั้นการยกสัมเพ์ไปต่างแดนโดยไม่ไตรตรองก่อนเกรงว่าชาวต่างประเทศที่อยู่ไกลพ้นจักพากันตื่นกลัวและเกิดสับสนโอนละมาน หากพระเจ้ากรุงสยามนั้นมีความมุ่งหมายจับก,กอบกู้บ้านเมืองและแก้แค้นแต่กำลังความสามารถไม่เพียงพอขอให้จีนส่งกำลังไปช่วยเหลือถือเป็นโอกาสที่จีนจักได้ใช้เป็นประโยชน์โดยอาจส่งกำลังทัสพสำเภาเข้าไปสนับสนุนกระทำไปครั้งเดียวได้ประโยชน์2สถานเรื่องนี้ต้องปรึกษากันให้จงรอบคอบจักดำเนินการหรือไม่ยังไม่ต้องกำหนดแน่นอนจึงให้หลีซื่อเหยาสืบข่าวอย่างดีก็พอ และให้เป็นความลับสุดยอดอย่าได้แสดงที่รุษแต่ประการใดจะทําให้เกิดความตระหนกตกใจให้ถวายรายงานตามข้อเท็จจริงที่ได้สืบเสาไมาโดยด่วนเพื่อทรงทราบต่อไป ชัดเจนนะครับเฉียนหลงฮ่องเต้เมื่อทรงทราบข่าวเบื้องต้นว่ากรุงแตกแล้วเนี่ยนะครับก็ร้อนพระไทยมากพอสมควรรับสั่งให้สืบข่าวขยายความเชิงลึกทันทีพร้อมทรงแสดงออกอย่างชัดเจนว่าถ้าหากพระเจ้ากรุงสยามคือพระเจ้าเอกทั์เนี่ยยังทรงมีพระชนชีพอยู่และถ้าต้องการให้ราชสำนักชิงส่งกองทัพไปช่วยรบแก้แค้นเฉียนหลงฮ่องเต้ก็ทรงพร้อมจะยกมาช่วยอย่างเต็มกําลังทั้งทางบกทางน้ําเพราะว่านอกจากจะได้ช่วยสยามซึ่งมีสถานะเป็น ใช้คําชาวบ้านก็คือเป็นเหมือนลูกรักของจีนมาตลอดทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็ยังจะได้กําจัดเมียนเตี้ยงทรชนคือพม่าอังวะที่เป็นหนามยอกอกไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับแต่เมื่อในตอนนี้การข่าวมันยังคลุมเครือมากมันยังไม่ละเอียดเลยจึงทรงรับสั่งให้ไปสืบข่าวเชิงลึกให้ได้ข้อมูลมามากกว่านี้เสียก่อนจะได้เตรียมกองทัพแล้วก็วางแผนการรบอย่างแยบยลต่อไปคุณผู้ชมครับ แม้ว่าราชสำนักชิงจะมีท่าทีต้องการช่วยเหลือกรุงศีอยุธยามากเพียงใดก็ตามแต่ข้อมูลสำคัญที่เฉียงหลงฮ่องเต้ยังมิทรงทราบณนะวินาทีนั้นคือ1พระเจ้ากรุงสยามหรือว่าพระเจ้าเอกทัศน์ได้สวรรคตไปแล้วนะครับรายละเอียดเรื่องนี้ผมทําไว้แล้วใน EP ีที่94 4คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปชมกันได้ข้อ2สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชของเราเนี่ยได้ทรงกําจัดกองกําลังชุดสุดท้ายที่อังวะทิ้งไว้เก็บตกของมีค่าเป็นค่ายโพสามต้นเนี่ยนำโดยสุกี้พนายกองเนี่ยกำจัดเรียบร้อยแล้วและได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางอนานาจแห่งใหม่เรียบร้อยแล้วทั้งยังกําลังไล่ปราบรามก๊กต่างๆที่ตั้งตัวมีอํานาจกระจายอยู่ทั่วบ้านเมืองแถบนี้เพื่อสร้างสเสถียรภาพให้กับกรุงธนบุรีอย่างเต็มกําลังอยู่แล้วนั่นคือข้อมูลสําคัญที่ยังเดินทางไปไม่ถึงเมืองจีนณนะชั่วโมงนั้นคุณผู้ชม หัวข้อต่อไปราชสำนักชิงได้ข่าวเรื่องกรุงธนบุรีการเวลาผ่านไปอีกประมาณสัก1เดือนครึ่งชิงสือลู่บันทึกลงวันที่29กันยายนคริสต์ศักราช1768พุทธศักราช2311ผมอ่านจับใจความแล้วสรุปสั้นๆเข้าใจง่ายๆว่า จุนจีต้าเฉินได้ส่งหนังสือกราบทูลถวายความคืบหน้าข่าวสารการเสียกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีกระแสอื่นๆคือทรงรับสั่งให้ไปสืบข่าวก็เลยมีข่าวจากหลายกระแสนะครับกระแสแรกบอกว่าอย่างนั้นกระแสที่เฉีเฉลงงฮ่องเต้ได้ทรงทราบข่าวเพิ่มเติมว่าพียาทรงถงอาเพ่ พยาทรงถงอาเพ่ยถอดไปสิงไทยก็น่าจะเป็นพระยาสนทรอภัยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านมีความสําคัญอย่างไรนะครับแต่เอาล่ะได้นําสำเพาย้อนกลับไปยังกวางตุ้งแต่เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามเหตุการณ์กรุงแตกก็ยังได้ข้อมูลที่มันไม่ชัดเจนอยู่ดีผมเข้าใจว่าพระยาสนทรอภัยเนี่ยอาจจะลงสมเพอจะไปอยุธยาแต่ว่าระหว่างทางได้ข่าวเสียก่อนว่ากรุงแตกแล้วก็เลยตีกลับมาที่กวางตุ้งนะครับก็เลยรู้เรื่องไม่แน่ชัดมากนะัก ข่าวกระแสที่3ที่ไปถึงเฉลิงหลงฮ่องเต้อันนี้มาจากหม้อซื่อหลินโดยตรงเลยหม้อซื่อหลินหรือว่าหมักเทียนตู้หมักเทียนตือเจ้าเมืองพุทธมาศที่วางตัวเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาตลอดนะครับก็ทําให้เฉลิงหลงฮ่องเต้ได้ทรงทราบเบื้องต้นเกี่ยวกับการเอิ่ชื่อการเอิ่ชื่อหมายถึงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานะครับและข่าวกระแสที่4อันนี้ผมอ่านจากชิงสือลู่แล้วผมเข้าใจโดยส่วนตัวนะว่าทางด้านของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีของเราเนี่ยก็ทรงส่งหนังสือขอรับพระราชทานตราตั้งไปยังราชสำน,นักชิงเช่นกันขอตราตั้งทําไมขอตราตั้งเพื่อจะได้ค้าขายกับเมืองจีนได้อย่างสะดวกนะครับคือในตอนที่ตั้งกรุงธนเนี่ยคุณผู้ชมตอนนั้นบ้านเมือง ข้าวยากหมากแพงเป็นอย่างยิ่งนะครับจำเป็นจะต้องมีเงินก้อนใหญ่เพื่อจะขับเคลื่อนบริหารราชการแผ่นดินต่อไปเนี่ยถ้าดิค้าขายกับจีนได้กําไรมาเนี่ยโอ้โหการบริหารบ้านเมืองจะเป็นไปอย่างคล่องตัวมากขึ้นนั่นคือความสาคัญของการค้าขายกับจีนคุณผู้ชมเรื่องราวที่กําลังจะเกิดขึ้นต่อจากที่เล่าใน E ีีนี้ ผมได้เคยเล่าไว้แล้วโดยละเอียดยิบยิบนะครับเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันถึง10ตอนตั้งแต่ ep 15ถึง24 15ถึง24เป็นเรื่องของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเราโดยเฉพาะนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูกันได้เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของตัวท่านเองต่อไปนะครับคุณผู้ชม นั่นคือทั้งหมดของอีนี้เอกสารอ้างอิงสําคัญที่สุดครับหมิงสือลู่ชิงสือลู่บันทึกเรื่องจริงแห่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรบรรณาธิการนะครับแล้วก็อาจารย์ประพฤติสุกณ์นัตนาเมธีเป็นผู้แปลจากภาษาจีนโบราณน,นะครับคุณผู้ชมเล่มนี้ยังหาซื้อได้อยู่ผมยังเห็นอยู่ตามร้านหนังสือร้านใหญ่ๆต่อไปก็จะเป็น มหาราชวงศ์พงศาวดารพาม่าเล่มนี้แปลโดยนายต่อหรือว่าหมองต่อสำนักพิมพ์ไทคอร์เตี้บุ๊กส์พิมพ์เผยแพร่ผมแปะลิงก์ให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับสำหรับซื้อกันต่อไปพระราชพงพลสาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาเจอมเล่มนี้มีฉบับหลวงประเสริฐด้วยมีคําให้การชาวกรุงเก่าด้วยพิมพ์เผยแพร่โดยสำนักพิมพ์ศรีปัญญาแปะลิงก์ให้ซื้อแล้วที่ใต้คลิปแต่ว่าปกใหม่จะเป็นเล่มสีเหลืองเป็นอ่ตรงกลางเป็นช้างนะครับผมก็ลองไปหาดูกันนะครับเอาละพบกันใหม่อนะีพีหน้าสวัสดีครับ